นมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าในยุคสถานการณ์ปัจจุบันนี้เกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นี้ นะในส่วนของทางวัดมหาบุตรที่ได้จัดมาตรการ สำหรับไว้ป้องกันให้กับญาติโยมที่เดินทางมาร่วมทำบุญภายในวัด อันดับแรกเลยก็คือทางวัดจะมีอุโมงค์พ่นฆ่าเชื้อ นะตั้งไว้ อยู่สองจุดนะจุดแรกก็จะอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์ จุดที่สองก็คือทางเข้าเรือนย่านาค อันดับที่สองก็คือเจลสำหรับไว้ล้างมือตามจุดต่างๆหรือจะเป็นแมสหน้ากากสำหรับผู้ที่ไม่ได้จัดเตรียมมา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปกรณ์ป้องกัน นอกจากนี้ในทุกเย็นทางวัดก็จะมีเจ้าหน้าที่ นำน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อเดตตอล ก็ไปพ่นตามจุดต่างๆที่ ญาติโยมไปไหว้พระไปขอพรไม่ว่าจะเป็นวิหารหลวงพ่อยิ้มภายในอุโบสถศาลาบำเพ็ญกุศลตลอดไปจนถึงเรือนย่านาคซึ่งจะเป็นจุดใหญ่ที่ญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาแล้วจะได้เข้าไปกราบไหว้ขอพรย่านาคซึ่งเป็นมาตรการที่หลวงพ่อพระครูวิธานกิจจาธรหลวงพ่อท่านเจ้าวาดได้กำชับให้พระภิกษุสามเณรเจ้าหน้าที่ช่วยกันดูแลความพร้อมความปลอดภัยในเรื่องนี้ไว้เพื่อให้ญาติโยมนั้นได้เกิดความสบายใจเมื่อเดินทางมาทำบุญที่วัดมหาบุตรแม่นาคพระโขนงแห่งนี้